นะครับ มาดูกันข้อ สิบ ต่อนะครับ ปลาตัวหนึ่งนะครับ อยู่ใต้น้ำลึก สามสิบ เมตรนะครับพ่นน้ำนะครับ เอ่อพ่นฟองน้ำขนาดเล็กมากนะครับ รัศมี หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ อยากทราบว่าเมื่อฟองขึ้นถึงผิวน้ำจะมีรัศมีเท่าไหร่นะครับ ถ้าอากาศมีความดัน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสามคูณสิบกำลังห้านะครับ โอเคนะครับทำไงเอ่ยข้อนี้นะฮะ จริงๆ อันนี้อันนี้จริงๆจริงๆโจทย์อาจจะไม่ไม่ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นอากาศเอ่อความดันบรรยากาศนะจริงๆแล้วอันนี้เขาจะพูดถึงความดันบรรยากาศนะครับ อืมก็ก็คือความดันอากาศนะครับ ที่อยู่ข้างในโอเคนะครับวาดรูปก่อนวาดรูปเวลาไม่รู้อะไรวาดรูปไปก่อนนะฮะ ซึ่งวาดรูปวาดรูปนะครับ มีน้ำนะครับมี มีปลานะครับ มีปลานะครับวาดง่ายๆอย่างนี้แหละฮะ <laughs> อยู่ใต้ทะเลลึกนะครับ ประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ แล้วเขาก็พ่นฟองขึ้นมาหนึ่ง อันใช่ไหมครับ แล้วเขาก็บอกว่าฟองตรงนี้นะฮะมีรัศมีนะครับหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อลอยสูงขึ้นนะครับ ไปจนถึงผิวน้ำนะครับ ก็ เขาก็เลยถามว่าณตำแหน่งตรงนี้นะครับ ผมให้ชื่อ อาร์ สอง ไปเลยกันนะตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองนะครับ ที่จุดสองเนี่ยมี รัศมีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเราพูดถึงรัศมีแบบนี้ก็คือจะพูดถึงในแง่ของอะไรครับ ปริมาตรเนอะปริมาตรของฟองอากาศนะครับอ่ะทีนี้พอมาดูอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนว่าเรื่องอะไรนะครับ แน่นอนถ้าดูตามนี้นะครับ มีเรื่องของมีเรื่องของไหลแน่ๆของเหลวใช่ไหมหนึ่งอันก็คือเรื่องอะไรครับ เรื่องของความดันใช่ปะเมื่อเมื่ออากาศหรือว่าแก๊สอะไรใดก็ตามไปอยู่ ไปอยู่ที่ อยู่ที่ในใต้น้ำลึกแบบนี้เนี่ยก็จะมีผลเนื่องจากความดันของของเหลวถูกไหมครับ ที่กดทับมันไว้นะก็ทำให้เป็นส่งผลให้นะครับ ส่งผลให้ถ้าเราพิจารณาดูง่ายๆ ก็แปลว่าที่จุดลึกนะครับสามสิบ เมตรนะครับ มีความดัน นะครับ มากกว่าข้างนอกเออข้างบนถูกไหมข้างบนก็เลยจะทำให้มีพอมีความดันน้อยกว่าปริมาตรมันก็จะใหญ่กว่าว่าง่ายๆนะครับ ซึ่งไอความเข้าใจนี้ก็มาจากไหนก็เรื่องของกฎของแก๊สใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อมโยงสองเรื่อง ฉะนั้นโจทย์ข้อนี้นะก็คือเชื่อมโยงสองเรื่องเข้าด้วยกันก็คือเรื่องของความดัน แล้วก็เรื่องของ ความดันที่เป็นเรื่องของของเหลวใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องของแก๊สนะครับที่เหมือนเราพูดถึงโจทย์สองเหตุการณ์ใช่ไหมครับสองสถานการณ์นะครับ โดยที่เราพิจารณาว่าอะไรก็คือแก๊สที่อยู่ในในในฟองอากาศอันนี้นะครับกับแก๊สข้างบนอันนี้ก็คือ นะครับมีเนื้อเนื้อมวลของอากาศเท่าเดิมถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ มันก็จะเริ่มมาจากตัวสมการที่เป็นกฎของแก๊สนั่นเองใช่ไหม พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที แน่นอนใช่ไหมครับ ซึ่งสองเคสแบบนี้โอเคนะครับ เราเทียบสองเคสเรารู้กันอยู่แล้วเนาะใช่ไหมครับ ก็คือค่าคงที่แก๊สคงที่ตัดทิ้งได้ใช่ไหมแล้วก็ N นะครับก็คือจำนวนโมลของสารของแก๊สที่อยู่ในฟองอากาศเนี่ยมันก็ตัวเดิมอ่ะมันก็คือเท่าเดิมนะครับไม่ได้มีการ leak ออกไปหรือใดๆนะครับพอเทียบสองเหตุการณ์นะครับก็คือมันมันก็เกิดมาจากว่า พี วี นะแปลตาม T ใช่ไหมก็ เป็นสองเหตุการณ์ก็ พี วี ส่วน พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง นะครับก็เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง ถูกไหม ไปที่เขียนมาอย่างนี้เพราะว่าส่วนใหญ่พอเราพูดถึงกฎของแก๊สเนี่ยเราก็จะอาจจะอาจจะนึกไปถึงสมการนี้เลยใช่ไหมครับเลยเล่าที่มานิดนึงจากนั้นพอเห็นสมการแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมครับก็มองอะไรต่อครับก็มองไปที่เรื่องของอุณหภูมิซึ่งโจทย์ไม่ได้พูดมาถึงมาเลยนะครับในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็อาจจะติ๊กต่างว่าอุณหภูมิว่าเท่ากันทั้งสองจุดเป็นต้นนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้ใช่ไหมก็จะกลายเป็นว่า พี หนึ่ง วี หนึ่ง กับ วี สอง พี สอง วี สอง นะครับก็แทนค่านะครับ พี หนึ่ง อย่าลืมนะครับกฎของแก๊สเวลาเราแทนค่าความดันต้องเป็นค่าสมบูรณ์ใช่ไหมครับความดันสมบูรณ์ความดันสมบูรณ์คืออะไรครับความดันสมบูรณ์ก็คือ ก็คือพิจารณาทั้งสองส่วนใช่ไหมก็คือ P ความดันสมบูรณ์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนใหม่ P สมบูรณ์ P P ความสมบูรณ์คืออะไรนะครับใหม่ P นะครับสมบูรณ์ใช่ไหมก็คือมาจากอะไรครับความดันเกจบวกความดันบรรยากาศใช่ไหมครับ โอเคไหมซึ่งในกรณีนี้นะครับเราก็จะพบว่า ไอ้ก็คือแก๊สเนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้ก็คือมีความดันของแก๊สซึ่งโจทย์ก็บอกมาว่าอากาศมันมีความดันเท่านี้ถูกไหมครับแล้วก็บวกกับอะไรครับเรื่องของความดันเกจอย่างจุดที่หนึ่งเนี่ยก็คือต้องพิจารณาเรื่องของของเหลวที่กดทับมันด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้น พี หนึ่ง เวลาแทนค่ามันก็จะมีสองส่วนใช่ไหมครับก็คือ rho จี เอช ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเรื่องของความ ของเหลวนะครับความดันเนื่องจากของเหลวนะครับแล้วก็บวกกับความดัน บรรยากาศนั่นเองใช่ไหมฮะแล้วก็ พี สอง ตรงนี้ก็คือมีแต่ความดันบรรยากาศนะเพราะถึงที่ผิวนะครับก็เป็นความดันบรรยากาศใช่ไหมครับแล้วก็โอ้โทษที อืม พี่ว่าเสียงมันชัดขึ้นนะ เขามาตัดใกล้ขึ้นมั้งเนี่ย <laughs> วี หนึ่ง มันจะรบกวนไหมถ้ารบกวนเดี๋ยวช่วยพิมพ์มานิดนึงนะครับอาจจะ หาจังหวะเดี๋ยว อ๋องั้นเดี๋ยวผม มาต่อตรงนี้โอเคนะครับแทนค่าปริมาตรนะครับปริมาตรของแก๊สตรงนี้นะครับก็ก็ตีต่างว่ามันก็ต้องเป็นรูปเป็นรูปทรงที่เป็นทรงกลมถูกไหมครับอ่านะฮะมันก็จะกลายเป็นอะไรครับสี่ส่วนสามพาย อาร์ หนึ่ง นะครับกำลังสามใช่ป่ะปริมาตรทรงกลมใช่ไหมครับส่วน พี สอง เนี่ยก็จะมีแต่ความดันบรรยากาศใช่ไหมครับส่วน V ก็แทนด้วยสี่ส่วนสามพาย อาร์ สอง กำลังสามซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราต้องการหาใช่ไหมครับ อาร์ สอง นะฮะสี่ส่วนสามพายก็ตัดกันไปใช่ไหมครับอันนี้อย่าอย่าอย่าเพลินนะครับมันบวกกันอยู่ตัดกันไม่ได้นะครับ P เพราะฉะนั้นอ่ะแทนค่านะครับเพื่อแก้สมการหา อาร์ สอง กันนะครับ rho จี เอช นะครับ rho จี เอช คืออะไรครับ สิบกำลังก็คือน้ำไม่บอกมาก็ติ๊กต่างว่าก็คือสิบกำลังสามก็คือน้ำเอ่อน้ำธรรมดาเลยแต่จริงๆน้ำทะเลเราทราบกันใช่ไหมครับว่าความหนาแน่นมันไม่ใช่เท่ากับน้ำเนาะ โอเคนะครับ H ก็คือสามสิบเมตรนะครับอันนี้บวกความดันบรรยากาศก็คือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณสิบกำลังห้านะครับ นะฮะพจน์นี้แล้วก็ก็ติดเป็น อาร์ หนึ่งกำลังสาม อาร์ หนึ่งกำลังสามเท่าไหร่ครับก็ รัศมีหนึ่งมิลลิเมตรใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นสิบกำลังลบสามใช่ไหมครับยกกำลังสามนะฮะถ้ากับ P P ตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ครับก็คือมาถึงผิวน้ำแล้วใช่ครับว่า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณสิบกำลังห้านั่นเองนะครับแล้วก็คูณกับ อาร์ สอง ยกกำลังสาม นะครับรูปก็จะประมาณนี้นะฮะอ่าคิดเลขเร็วๆนะครับได้เท่าไหร่อันนี้เลขสวยเนาะเห็นไหมเขาพยายามพยายามอยู่ <laughs> พยายามทำให้เลขสวยอยู่นะครับก็เป็นอะไรครับ ตัวนี้ก้อนเฉพาะก้อนนี้ก็สิบรวมกันใช่ไหมก็จะกลายเป็นสามคูณสิบกำลังห้าไหมสามคูณสิบกำลังห้านะครับก็บวกกัน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม ได้นะครับก็จะกลายเป็น สี่จุดศูนย์หนึ่งสาม นะฮะ โอเค สี่จุดศูนย์หนึ่งสาม นะครับคูณสิบกำลังห้านะครับส่วนในในตรงนี้ก็จะกลายเป็นสิบกำลังลบเก้าใช่ปะอันนี้ก็ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม นะครับคูณสิบกำลังห้านะฮะ เนาะดีขึ้นเนาะนะฮะ <laughs> โอเคนะครับสิบกำลังห้าตัดกันนะครับแล้วเดี๋ยวขอใช้ประโยชน์ตรงนี้นะครับให้เปลี่ยนเป็นรูปเป็นมิลลิเมตรอ่าลูกบาศก์ อ่าเป็นลูกบาศก์มิลลิเมตรเหมือนเดิมเพื่อที่เดี๋ยวตอนถอด square root ออกมาก็จะได้หน่วยเป็นอ่าหน่วยเป็น r เท่าไหร่นะ r เป็นมิลลิเมตรเลยนะครับก็จะย้ายข้างไปนะครับเดี๋ยวเขียนย้ายขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะฮะก็จะกลายเป็น r สองกำลังสามจะเท่ากับ สี่จุดศูนย์หนึ่งสาม ตรงนี้หาร หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม นะครับมิลลิเมตรซึ่งอันนี้เดี๋ยวกดคลิกเลขกันเลยนะครับเพราะว่าจริงๆอันนี้ก็เราใช้ concept กันเฉยๆเนาะเราไม่ได้จะมา <laughs> จะมาเป็นข้อสอบคิดเลขอะไรใดๆนะฮะ สี่จุดศูนย์หนึ่งสาม นะครับหาร หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม ก็จะเป็น สาม สามจุดเก้าหก ใช่ไหมฮะคร่าวๆ สามจุดเก้าหก ก็ใส่ square root ใช่ไหมครับ ดูแป๊บนึงนะมี full table หรือเปล่าไม่มีโอเคงั้น ในนี้ก็จะต้องเขียนเป็นยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับ ทันไหม นะครับก็จะออกมาเป็นเลขนี้นะครับ หนึ่งจุดห้าแปด นั่นเองนะครับตาม ตามเฉลยนะครับที่ แปะไว้นะครับ โอเค